ารไปวิ่งเก็บเหรียญก่อนวิ่งช้าชิบหายมีแต่ปืนที่ผมไม่ชอบบดีปืนที่เก็บมาเนี่ยเล่นไม่เป็นทั้งนั้นเลยน่าจะมีกระสุน เอส เอ็ม จี เนาะหมายถึงปืนกลเบาอะนะแล้วก็ปืนลูกซองนะที่ผมต้องการอันนี้คือแบบได้ปืนอะไรไม่รู้ ไปครับผมทำการใช้สลิงครับในการโหนไปด้านหน้าน่าจะไม่มีคนนะ
นี่เรามีคลิปแล้ว วันนี้เราก็มาเล่นกับตัววีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัววีคนนี้เขาคือใครนะครับ แล้วเขาก็เหลือเป็นคนสุดท้ายค่ะนี่เจ้าเอ๋ยจะพากย์เสียงแบบนี้นะทุกคนนะทุกคนขอเต็มๆนะท่าน
โอ้โหครับผมมาเป็นทีมเลยครับวิ่งไล่เดี๋ยวขอพันยาก่อนเลือดน้อยเลือดน้อยพันยาก่อนครับมาทั้งสี่ตัวโอ้โหอื
ว้าว
เขาคือ
และแล้วเขาก็ตุย ใช่เราจะพากย์แบบนี้เลย
ผมอยากเล่นด้วย
และแล้วตูวีคนนี้ก็พาเราตุยนะคะทุกคน
เสียดายครับผมรอบแรกตายกันหมดตี้เลยน่าจะมีลูกซองไว้ให้กันเนาะเมื่อกี้มันมาอยู่หนึ่งทีมสี่คนแต่มันมาสองคนมาหาผมแถมไม่ให้เวลาเราพันยาซะด้วยไปครับผมไปคนที่สองกันครับ
พี่เล่น snipe นะเว้ยปืนอื่นพี่ไม่เล่นอ่ะ I love snipe I like snipe you know.
มาแล้วมาแล้วครับผมมีใครรู้จักพี่คนนี้เขาบ้างครับทุกคนเขากำลัง